สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยครับ ในคลิปนี้ครับเราจะพาทุกคนไปอัปเดตเกม MMORPG เก็บเลเวลครับ ที่มีกำหนดเปิดให้เล่นกันภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้กันนะครับ ให้ชาวเกมเมอร์ที่รักในการฟาร์มของท่องโลกกว้างเนี่ยได้เข้าไปดูบรรยากาศถึง สิบ เกมด้วยกันครับ ส่วนจะมีเกมอะไรกันบ้างนั้น และแต่ละเกมเนี่ยจะน่าเล่นแค่ไหน ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้กับช่องของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะครับ Chrono Odyssey เกม MMORPG สไตล์แฟนตาซีที่หลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นชื่อ Project S กันนั่นเองครับ โดยตัวเกมนั้นก็จะมีธีมเนื้อเรื่องเกี่ยวกับสงครามกับเทพเจ้านะ ซึ่งก็จะมีอาชีพให้เลือกเล่นกว่า สิบแปด สายอาชีพกันเลย มาพร้อมคอนเทนต์แบบเน้นๆครับ ทั้งแผนที่ที่อยู่เหนือกาลเวลา พื้นที่ดันเจียนแบบสุ่ม การต่อสู้แบบขนาดใหญ่ครับ ระบบแอคชั่นและกราฟิกสุดเร้าใจครับ ที่ให้คอเกมเมอร์เนี่ยได้เตรียมเข้าไปฟินกันเลยครับ ซึ่งตัวเกมเขาก็มีแผนเปิดให้เล่นหลายแพลตฟอร์มนะ ทั้งฝั่งของ พี ซี คอนโซล แล้วก็ mobile ครับ งานนี้เล่นใหญ่ใส่กันเต็มอีกแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้ Crimson Desert สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว MMORPG ที่บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนเกมดังอย่าง Black Desert นั่นเองครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนื้อหาภายในเกมเนี่ยผู้เล่นจะต้องออกเดินทางไปยังหมู่บ้านต่างๆ รับ quest ช่วยเหลือ เอ็น พี ซี อะไรพวกนี้แหละครับ รวมไปถึงจะมีสัตว์ขี่เป็นมังกรยักษ์ด้วยนะ ส่วนระบบตกปลาจับม้าอะไรพวกนี้ยังคงมีครับ ทางด้านการต่อสู้สำหรับเวอร์ชันของ Crimson Desert นี้ก็ถือว่าสมจริงลื่นไหลครับ และก็มันสะใจเลือดสาดกว่าเดิมมากๆครับ มีลูกเล่นในการฆ่าฟันศัตรูที่หลากหลายครับ ทั้งการทุ่มการจับโยนไล่เตะไล่ถีบอะไรพวกนี้ทำได้หมดครับ แถมยังมีระบบในการกด combo เหมือนกับ Black Desert อีกด้วยครับ งานนี้คอเกม เอ็ม เอ็ม โอ เนี่ยได้เตรียมไปมันกันอย่างแน่นอนครับ Project Ragnarok เกม MMORPG Open World Adventure ฟอร์มยักษ์ระดับ ทริปเปิล เอ ครับ จากค่าย NetEase ครับ ที่เจาะตลาดทั่วโลก ด้วยงานภาพกราฟิกอลังการงานสร้างครับ แถมเล่นได้ทั้งฝั่งของ พี ซี มือถือและก็คอนโซลกันเลย ตัวเกมจะมาสไตล์ตำนานเทพนิยายนอร์สครับ ที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นฮีโร่กอบกู้โลก ออกสำรวจผจญภัยไปในดินแดนแฟนตาซีขนาดใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับ ทางด้านของระบบเกมคร่าวๆนะ ก็คือจะมีภารกิจหลักภารกิจรองให้เราได้ทำกัน มีระบบการตะลุย dungeon ครับ เน้นความร่วมมือระหว่างผู้เล่น ระบบการอัปเกรดสายอาชีพ แล้วก็เลเวลต่างๆ รวมไปถึง skill และอุปกรณ์ครับ และที่น่าสนใจครับก็คือจะมีระบบการใช้ปีกนะ รวมไปถึงการปีนป่ายหน้าผาได้ การต่อสู้นั้นก็ดูแล้วน่าเล่นมากๆครับ ยังไงใครที่สนใจเกมนี้ครับ ติดตามรอข่าวกันไว้ได้เลยนะครับ Ashes of Creation เกมออนไลน์ MMORPG Sandbox ตีมอนเก็บเลเวลฟาร์มไอเทม แล้วก็สร้างที่อยู่ครับ ซึ่งตัวเกมนี้เขาจะให้คอนเซปต์เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์กันเลยนะ โดยจะมีการใช้ระบบ node ในการแบ่งพื้นที่สร้างสิ่งปลูกสร้างครับ ให้เราเนี่ยได้พัฒนา node ไปพร้อมกับการสร้างเมืองให้ยิ่งใหญ่ โดยการบริหารจัดการเมืองต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านผลิตอาวุธเลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้แหละครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างมอบอิสระให้กับการเล่นพอสมควรเลยนอกจากนี้เขายังมาพร้อมกับอาชีพที่มีให้เลือกเล่นเยอะกว่า เจ็ดสิบ คลาสอาชีพด้วยกันครับ มีระบบ quest ให้ทำ แล้วก็มีสงคราม พี วี พี ขนาดใหญ่ด้วย ถือว่าเป็นหนึ่งเกมครับที่ใครหลายๆคนเนี่ยรอคอยมานานนะ หวังว่าเป็นเกมที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของเกม เอ็ม เอ็ม โอ ให้กลับมาสู่ยุคทองอีกครั้งกันละครับ Mad World เกม MMORPG ที่สามารถเล่นกันได้อย่างอิสระในทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ พี ซี Mobile หรือจะมันกันผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้ครับ ตัวเกมเนี่ยจะมาในสไตล์การ์ตูนวาดมือนะ ส่วนธีมเรื่องเนี่ยก็จะมาในโทน dark หน่อยครับ ซึ่งโหมดการเล่นเนี่ยก็มีอยู่หลายอย่างเลย ทั้งโหมด พี วี พี พี วี อี และก็จะเดี่ยวจะตีกันได้หมดครับ ในส่วนของ gameplay นั้นลื่นไหลมากๆนะ skill ต่างๆดูสวยงามสะใจใช้ได้ครับ บอกได้คำเดียวเลยครับว่าต้องเล่นเท่านั้นครับสำหรับตัวเกมนี้ Untamed Isles เกมออนไลน์ฟอร์มยักษ์ครับที่มีจุดเด่นคือการเล่นแบบเกมชื่อดังอย่างโปเกมอนนะ โดยตัวเกมนี้ครับจะให้เราจับพวก monster มาเลี้ยงครับ ฝึกฝนพวกมันแล้วก็เก็บเลเวลแล้วก็พาไป พี วี พี ครับ แน่นอนว่าตัวเกมเนี่ยจะไม่ได้เน้นคอนเทนต์ พี วี พี เพียงอย่างเดียวครับ แต่ยังมีคอนเทนต์ พี วี อี อย่างการล่าบอสมาให้ลุยกับเพื่อนๆได้ด้วย ส่วน monster ภายในเกมนั้นก็จะไม่ได้มีแค่จับตามป่าเท่านั้นครับ ยังมีการฟักไข่ออกมาได้ด้วยครับ โดยการฟักไข่นี้เราต้องหาพันธุ์มาผสมกันเอาเองนะ เพื่อจะออกมาเป็น monster โหดๆครับ แถมตัวเกมยังสนับสนุนให้ผู้เล่นเนี่ยฟาร์มหาเงินกันจริงๆเข้าบัญชีธนาคารได้เลยครับ ผ่านระบบของบล็อกเชน โดยการขาย monster เจ๋งๆให้กับผู้เล่นคนอื่นนั่นแหละครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจมากนะสำหรับจุดนี้สำหรับคนที่อยากได้เกมแล้วก็หาเงินได้ด้วยนะ Bit craft เกมออนไลน์ MMORPG ที่มีจุดเด่นในเรื่องของงานภาพกราฟิกสวยงามมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้ครับจะเน้นให้เราใช้ชีวิตกับเพื่อนร่วมทีมครับ มีการก่อตั้งหมู่บ้านทำฟาร์มตกปลาขุดแร่อะไรพวกนี้นะครับ รวมไปถึงการค้าขายกับหมู่บ้านของผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะ ทั้งนี้นะครับตัวเกมเนี่ยยังไม่ได้บอกนะว่าจะมีระบบ พี วี พี หรือไม่ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะมีการสร้างกำแพงป้องกันหมู่บ้านของเราด้วย และก็ระบบลงโทษผู้เล่นศัตรูด้วยนั่นเองครับ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมีนะครับสำหรับระบบนี้ ถือว่าค่อนข้างแปลกใหม่นะสำหรับเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ ครับ ยังไงใครสนใจติดตามรออัปเดตข่าวเอาไว้อีกทีละกันนะครับ Blue Protocol เกมแอคชั่น MMORPG ที่ตัวเกมชูจุดเด่นเอาไว้มากมายนะ เริ่มตั้งแต่การสร้างตัวละครสไตล์อนิเมะครับ ที่สามารถออกแบบกันได้อย่างอิสระ ส่วนระบบ gameplay นั้นก็จะมาในแนว Hack and Slash ครับ เดินหน้าฟันแหลก ซึ่งระบบการต่อสู้นั้นจะเน้นไปที่การทำ combo มันๆใส่ศัตรูครับ และจะให้เราเนี่ยได้เข้าไปผจญภัยในโลก Open World เต็มรูปแบบกันเลย แถมยังมีสัตว์ขี่เท่ๆนะเอาไว้ใช้ในการเดินทางครับ และสามารถช่วยในการตีมอนกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยสำหรับใครที่ชอบ MMORPG คอนเทนต์แน่นๆครับ ภาพกราฟิกสวยๆ สไตล์อนิเมะแล้วก็ตัวเกมนี้เตรียมตัวรอกันไว้ให้ดีละกันครับ Corepunk เกมออนไลน์ MMORPG ธีมแฟนตาซีบวกความเป็นไซเบอร์พังครับ ซึ่งจุดเด่นนั้นก็จะมีความผสมเป็นกลิ่นอายของ Albion Online และก็ MOBA เข้ามาด้วยนะสำหรับตัวเกมนี้ โดยรูปแบบการเล่นนั้นแน่นอนครับว่ามีกลิ่นอาย MOBA สูงมาก ทั้งการใช้งาน skill ตัวละคร การตีมอน แล้วก็มีเหรียญตกลงมาอะไรพวกนี้นะครับ รวมไปถึงระบบ Fog of War ของแผนที่นะที่ทำออกมาเหมือนกับพวกการเล่น แอล โอ แอล อะไรประมาณนั้นเลย ส่วนระบบอื่นๆอย่างเช่นการ พี วี พี แล้วก็ Guild War ครับ พวกนี้ก็ใส่กันมาครบ และที่หลายๆคนอยากรู้ว่าตัวเกมนี้มีเทพทรูหรือไม่นั้นครับ บอกได้เลยว่าตัวเกมนี้เติมเงินแค่ซื้อของสวมใส่แล้วก็ Battle Pass เท่านั้นนะ ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างน่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งเช่นเดียวกันครับ Traha Infinity เกมมือถือฟอร์มยักษ์ภาคต่อครับ ที่เตรียมเปิดให้เล่นกันประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสอง นี้กันแล้วนะสำหรับตัวเกม Traha นี้ครับก็จะมีคลาสอาชีพให้เลือกเล่นหลากหลายแบบนะ และแต่ละตัวเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดูดีมากๆครับ มี pattern ในการโจมตีที่น่าสนใจครับ แถมปรับแต่งอาชีพตัวละครได้แบบละเอียดยิบสุดๆครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับคอเกม MMORPG ที่อยากเล่นเกมแนวเก็บเลเวลครับ งานนี้ก็ไม่ควรพลาดอีกเกมหนึ่งเช่นเดียวกันครับ ก็ครบทั้ง สิบ เกมแนว MMORPG ที่เตรียมเปิดให้บริการในปี สองพันยี่สิบสอง นี้กันแล้วนะ ถ้าหากว่ามีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมเมื่อไหร่เนี่ย เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบกันทันทีเลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆจากช่องของเราครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ